โคตรหล่อ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับเท่
ครับผม
นี่ตอนนี้เท่เจริญศักดิ์นะครับฝากติดตามด้วยครับ ใส่เบอร์อะไรนะ18เหรอ
13
อ๋อ13 อ๋อ
18 ไปไหน คนเก่าจะไปไหนอะอยู่ด้วยกันนี่แหละจะไปไหนแล้ว
อยู่ นี่ กำลังจะไป
ทานข้าวทานข้าว
กินข้าว เที่ยงนะครับ
ใช่ครับ ขอเป็นเจ้าภาพนะวันนี้ขอเป็นเจ้าภาพ เออไม่ค่อย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ โคตรหล่อ
หล่อปะคาโคอี้อะ
หล่อแบบ โคตรอันตราย
เอาอันตรายออกได้ไหมอันตราย ราดหน้า อุ้ยราดหน้าเลยเหรอลอง มากินแล้วกัน
นี่
นะ ราดหน้าไหม
หนุ่มเมืองกาญจน์หนุ่มหน้ามน คนใจรัก ดู
โคตรคึมอ่ะ
ร้านนี้คือร้านประจำของพวกเราอีกหนึ่งร้านนะครับร้านสวรส แต่ไม่ใช่สวรสนะสวรส นี่
ซาวราโรสเอา
น้าหันมาหน่อย
แม่ค้ายังสวย
โดนจีบทุกวัน
เอาดีๆ
จริงดิ
เดี๋ยวคนจีบยังไม่มา
เดี๋ยวคนจีบก็มา นี่
ขอกินข้าวเสร็จก่อนนะคนจีบให้มา
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านข้าวนะครับมากินข้าวกับเท่เจริญศักดิ์ วงกรร้านสวรส อาหารจานเดียว จานเดียวจานเดียว สั่งได้ทีละจานด้วย แม่ค้าหน้าตาดีนะครับเป็นน้าแล้วก็มีคนจีบทุกวัน เดี๋ยวคนจีบยังไม่มาเนี่ยตอนนี้ เจ้าเท่ก็กำลังทำน้ำเปล่าครับ น้ำร้านนี้บริการด้วยตัวเอง อร่อยถูกใจแน่นอน อร่อยยันน้ำเปล่าอ่ะ เท่ เดี๋ยวดิ
ครับ ป้าครับน้ำหมดครับ
อ้าวน้ำเปล่าหมด
ตายแล้วก็ต้องยกเอง
ก็เลยเหลือแต่น้ำเปล่า
ยกเองได้เลยใช่ไหมครับ
ประวัติ ไม่ค่อยเปรี้ยวหรอกอันนั้นอ่ะ
นี่มึงมาหล่อยเขาเหรอ
อร่อยเหรอ
อร่อยไม่รับแขก
อร่อยมากเลย
นี่ ร้านนี้อะไรที่อยู่บนโต๊ะนี้กินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าว ม้วง
มะพร้าว
ข้าวและอะไรอีก
อันนี้ก็อร่อย
ลองก่อน
ลองกล่อง
ลองก่อน
อันนี้อร่อยแต่
ถ้าไม่ลองก่อนกินไม่ได้ต้องลองก่อน อันนี้กินไม่ได้จานอันนี้อะไรลูกชิ้น
เงิน
อ๋อลิ้นจี้ลิ้นจี้อันนั้นอะไรมะม่วง
อันนั้น
อันนั้นมะม่วง
ชื่อพ้องกับผมเลย
ลิ้นจี้
ลิ้นชา
ลิ้น ลิ้นชา แล้วก็มีอะไรอ่ะมะขวิดมะเฟืองมะไฟเขาเรียกว่าอะไรวะอันนั้น
อันนี้อะไรครับ
ลูกเล็กๆเรียกว่าอะไรครับ
ลูกเล็กอะไรอ่ะ มะม่วงหาว
แสดงว่าง่วงเนี่ย ง่วงน่าดูอะมะม่วงแล้วก็หาว ไอ้เท่กินแล้วง่วงนะ ไอ้เท่จมูกเองแม่งโด่งเหมือนคนฝรั่งเลย โคตรหล่อคิ้วนี่โคตรเข้ม ไม่มีตำหนิอะไร
ถ้าไม่มีตำหนินี่เป็นดารานะ
ดารา
ไม่น่าได้เป็นนักบอล
จริงจริงหน้าตาดีหล่อเท่สมชื่อ
smart ไหม smart
smart วิ่งไว นี่
ป้าครับหมดแล้วครับมะม่วงอ่ะ
ใครเดี๋ยวใครเรียกป้าเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ครับมะม่วงหมดแล้วครับ ขอโทษครับ
เรียกป้าเหรอ
ไอ้สัตว์ตบปาก ดูข้าวที่สุด
กะเพราเนื้อไข่ดาว
โคตรน่ากินของเจ้าเทพ น่ากินมาก
นี่ อาหารอร่อยราคากันเองนะครับ
อาหารดีต้องอาหารไทย เราจะลองชิมนะครับ คำแรกครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องอร่อยไหม โอ้
กูไม่
โอ้
กูมาก
โอ้ โอ้โอ้
อร่อยมาก The best
อันนี้ก็เป็นของพี่เอง
โอ้ยอิ่มเว้ยอร่อยว่ะ หิวข้าวมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อิ่มเลยอ่ะแจ๋ว
ต่อไป ร้านกาแฟ
ดูแบบบ้านนะ
นี่
บ้านในฝันเจริญศักดิ์ มีทุ่งนาดูดิครับ
ครับสวัสดีครับ
สบายดีครับ
สบายดี
เพิ่งฟิตเนสเสร็จอ่ะ
เออ
โทษดิพี่
นี่ครับ
นี่โคตรหล่อคิดถึงจัด
ยอด
พี่ชายผม
เป็นไง
Welcome back ดิ Welcome back
Welcome
สายหัวแล้วสาย
back
หัว
Welcome back นักเตะเก่า นี่
ซ้อมเช้ามาเหรอ
ใช่
ตอนเช้าพี่
มาร้านกาแฟนะครับนี่พี่ทูแนะนำมา
กินข้าวยังพี่ตูนข้าวครับ
กินแล้วครับ
ร้านนี้มีข้าวไหมพี่
ไม่มีไอ้ไม่กินกันเหรอ
มิตรภาพเราไม่จางหายถ้าสหายไม่ไปไหน
นั่นแน่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม
นี่ชานันป้อมบุตรผา นี่ยังหล่อ กาแฟร้านนี้ดีนะครับ
ชิลครับ
บรรยากาศดี
อ๋อบ้านพี่ทูอยู่ไหนครับ
ที่อยู่ของสาม
อ๋อก็
นี่
ที่กันเหรอ
อ๋อ
เองอยู่ไหนร้านที่ไหน
ที่เดิมอ่ะพี่ทูตรงข้ามมาเอสเอ อยู่บ้านเดียวกันที่ไปอยู่ซ้อม
ก็ออกไม่ตรงนะ ใช่